คลิปนี้ก็จะเล่า เรื่องที่ไป พักที่โรงแรม AnaAnan ทริปพัทยาเป็นคลิปสุดท้ายแหละหลังจากที่ มีคลิปก่อนหน้าเนี่ยคลิปหนึ่ง เราเป็น day one ครับจริงไปพักโรงแรมนี้อยู่ประมาณ2คืน3วันนะครับอันนี้ก็เป็น เช้าของวันที่ได้อยู่โรงแรมเต็มๆวันนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพ เขาเรียกอะไรนะบาร์น้ำใช่ไหมเป็นส่วนของสระว่ายน้ำที่มันอยู่ ตรงข้ามกับร้านอาหารนะครับ ซึ่งเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็ตื่นเช้ามาผมก็มาดูวิวตรงระเบียงนะครับอันนี้ก็ถ่ายเข้าไปในห้อง ซึ่งระเบียงผมเนี่ยมันจะหันหน้าออกทะเลนี่ฮะพอหันหลังกลับมาปุ๊บ ก็จะเห็นทะเลเลยนะครับซึ่งห้องพักผมเนี่ยมันอยู่ข้างบนร้านอาหารเลยครับคือเนี่ยข้างหน้าเป็นทะเลใช่ไหมครับถ้าผมมองต่ำลงไปข้างล่างอ่ะมันก็จะเป็น โต๊ะเก้าอี้ร้านอาหารเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูเลย พอเดินลงมาระหว่างที่จะเดินไปร้านอาหารเนี่ยก็ ลอง เดินเล่นไม่ได้เดินตรงไปร้านอาหารเลยก็เดินเล่น ก็เดินมา มันจะเป็นส่วนขึ้นของ บาร์น้ำเมื่อสักครู่เนี่ยครับส่วนชั้นบนของบาร์น้ำเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะมีบันไดขึ้นไปนะครับ บันไดมันจะเป็นแบบนี้ครับขึ้นมาผมก็ไปยืนตรงนี้แหละแล้วก็หันหลังมาแล้วก็มาถ่าย ตึกตรงนี้เป็น ตึกที่พัก อันนี้คือชั้นที่ผมพักเลยแหละแต่ว่า กระจกเนี้ยมันเป็นกระจกห้องสัมมนาห้องประชุมนะครับไม่ใช่ห้องพัก ชั้นที่ผมพักเนี่ยมันเหมือนเป็นชั้นสัมมนาแต่จะมีห้องพักอยู่ประมาณแค่ 2-3 ห้องซึ่งไม่ต้องห่วงนะครับมันไม่เสียงดังไม่กวนกันเลยค่อนข้างเงียบ อันนี้ก็เป็นเนี่ยครับทางขึ้นไป มันมีสระว่ายน้ำข้างบนด้วยนะแล้วก็เป็นชั้นบนของ เขาเรียกว่าอะไรนะฟิตเนส ห้องออกกำลังกายแล้วก็มีสระว่ายน้ำชั้นบนด้วยนะครับ เนี่ยพอขึ้นไปปุ๊บมันก็จะมี ต้นไม้ อันนี้เป็นชั้นล่างนะครับแต่ว่าคือถ่ายรูปนี้เพราะว่า ด้านหน้าฟิตเนสเนี่ยมันจะมีเป็น ต้นไม้ขึ้นอยู่แล้วเขาก็จะเจาะเป็น ช่องว่างเอาไว้ใช่ไหมครับช่องว่างถ้ามองขึ้นไปชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นเมื่อกี้นี่แหละครับที่เราขึ้นไป ครับ นี่ครับนี่คือชั้นบนครับเห็นไหมว่าด้านซ้ายมือเนี่ยครับมันก็จะเป็น สระว่ายน้ำว่ายได้นะแล้วมันก็จะเป็นน้ำตกลงไปข้างล่างด้วยครับ นี่ครับเป็นน้ำตกแบบนี้จากชั้น2ลงมา มันก็จะได้แสงสว่างส่องไป ด้านหน้า ห้องออกกำลังกาย นี่ครับเป็นสระว่ายน้ำที่อยู่ชั้นบนเนาะ ก็ คนที่พักห้องตรงนี้ก็จะได้วิวเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วยนะครับ อันนี้เป็นส่วนวิลล่าครับคือ AnaAnan เนี่ยเขามีตึกที่พักอยู่ประมาณหลายตึกเหมือนกันนะ 2-3 ตึก ตึกเนี่ยก็จะเป็นตึกที่อยู่ แถวชั้นจอดรถบริเวณที่จอดรถครับเป็นตึกวิลล่า มันจะเป็นบ้านเป็นหลังมีสระว่ายน้ำส่วนตัวนิดนึงนะครับก็น่ารักดี ไม่ได้พักก็เลยไม่ได้มีรายละเอียดเพิ่มเติมอาจจะเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาก็ได้เนาะ ครับกลับมาที่บริเวณที่ผม ยืนอยู่ก็คือเมื่อกี้ยืนอยู่บนชั้น2หลังคาเรียกว่าเป็นหลังคาของห้องฟิตเนสก็ได้ใช่ไหมแล้วก็ถ่ายเข้าไปเห็นส่วนวิลล่าเมื่อกี้พอเราเดินลงมาปุ๊บบันไดเดินลงมาเนี่ยมันก็จะมาเห็นม่านน้ำตกนะครับซึ่งก็เนี่ยถ่าย ผ่านม่านน้ำตกไปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็จะเป็นนี่แหละครับห้องอาหารนะครับ อาหารเช้าอาหารเที่ยงทานที่นี่ได้นะครับ ถ้าเราเดินเลยออกไป เดินเลยออกไปจากตรงนี้นิดนึงมันก็จะเห็นวิวนี้แหละครับเป็นตึกของ ส่วนถัดไปอันนี้ไม่ใช่ตึกโรงแรมนะเป็นตึกของอีกที่หนึ่ง เนี่ยหมายถึงเนี่ยถ้าเราเดินข้ามสะพานนี้ไปครับเราก็จะได้เห็นตึก เมื่อสักครู่นี้สะพานเนี้ยมันก็จะเชื่อมระหว่างส่วนร้านอาหารเมื่อสักครู่นี้ครับกับไปโรงแรมมันจะ ข้ามคลองครับคือคลองมันจะเป็นคลองเล็กๆคลองป่าโกงกางจำชื่อไม่ได้แล้วว่ามันคือคลองอะไรนะครับ ร้านนี้ไม่ได้อยู่ในโรงแรมนะครับร้านนี้เป็น คือเราตั้งใจไปกินขนมของร้านเพื่อน ซึ่งเพื่อนเนี่ยก็เป็นเจ้าของโรงแรมเล็กๆอยู่ที่พัทยาเหมือนกันนะครับ ก็คือร้านนี้แหละครับเขาก็มีโรงแรม เล็กๆอยู่นะครับราคาไม่แพงนะครับแล้วก็เลยไป อุดหนุนเพื่อนแต่เพื่อนไม่อยู่หรอกนะครับก็ไปนั่งกินอาหาร นี่นะครับก็สั่ง พาย ผมจำไม่ได้แล้วมันพายมะม่วงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับก็อร่อยดีนะ ครับแล้วก็พอดีว่าตอนนั้นอาหารช้าไปนิดนึงเขาก็เลยมีแบบ complimentary เป็นเค้กมะพร้าวอร่อยมากอันนี้ ชื่นชมจริงๆอันนี้พายแบบเต็มๆนะครับ นี่เค้กอร่อยมากจริงๆครับแนะนำให้ไปกินเลยนะ แต่ <laughs> แนะนำแต่จำชื่อร้านไม่ได้เหมือนกันนะต้องขอโทษจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็น บริเวณที่เรานั่งอยู่นะครับ เชื่อไหมว่าเราอ่ะไม่ ได้รู้เลยว่าเพื่อนเราซึ่งเป็นเจ้าของ โรงแรมเนี้ย เขาเป็นเจ้าของโรงแรม AnaAnan ด้วย คือไปรู้ตอนไหนรู้ป่ะรู้ตอนที่ นามสกุลเขาอ่ะมันมีคำว่าอนาหรืออนันต์สักอย่างหนึ่งเราก็เฮ้ยคุ้นๆเนี่ยมันใช่หรือเปล่าแล้วเราก็ระหว่างที่นั่งรอเราก็ search ปรากฏว่าเออใช่จริงๆด้วยอ่ะคือ ครอบครัวเขาอ่ะ ครอบครัวเขาไปทำโรงแรม AnaAnan คือตกลงว่าคือเจ้าของ โรงแรมที่เป็นเพื่อนเราโรงแรมเนี้ยที่เรากะจะไปกินอุดหนุนเขาเนี่ยคือเป็นเจ้าของโรงแรม AnaAnan คือสรุปว่าเราไปใช้บริการโรงแรมของเพื่อนทั้งสองที่เลยก็คือมาทานมื้อเที่ยงที่นี่แล้วก็ พักโรงแรมใหม่ของเขาซึ่งเพิ่งเปิดเลย AnaAnan นะครับ กลับไปที่ AnaAnan นี่ก็อันนี้เป็น นี่แหละครับภาพเดียวกับเมื่อตอนต้นเนาะเป็น ส่วนบริเวณด้านหน้า ของ ห้องฟิตเนสนะครับถ้าดูจากแสงก็จะเห็นแล้วว่ามันเริ่มบ่ายๆแล้วนะครับอันนี้เราก็พยายามถ่าย คือผมมาถ่ายอีกเพราะว่าอยากลองถ่ายให้มันเป็นม่านน้ำเนาะน้ำที่มันตกลงมานะครับ นี่ครับก็ส่วน พอเดินลงจากชั้น2มานะครับเห็นบันไดทางด้านซ้ายใช่ไหมครับนี่แหละครับเป็นขึ้นลงได้เดินลงมาปุ๊บถ้าเห็นตรงมีขวดน้ำอยู่ตรงถัดจากด้านซ้ายมือของผู้หญิงเนี่ยตรงนั้นแหละครับเป็นบาร์นะครับเนี่ย ก็เล่นน้ำกันได้ เห็นไหมครับก็เด็กๆก็ไปปีนได้ จุดที่ผมยืนอยู่นี่แหละหันมาด้านขวามือก็จะเป็น ร้านอาหารห้องอาหารไม่ใช่ร้านอาหารเป็นห้องอาหารอันนี้ผมถ่ายพยายามถ่ายให้มันเป็นม่านน้ำไม่ได้หยุดให้มันน้ำเป็นหยดใช่ไหมครับก็ให้มันเป็นม่านน้ำถึงเวลาตกเย็นและตกเย็นเราก็ ผมไม่ได้ทานมื้อเย็นเนาะแต่ก็ไป ใช้บริการร้านอาหารริมทะเลของ ห้องอาหารริมทะเลของ AnaAnan เขานะครับ ก็ไปกินไอติมครับกินไอติมตรงพระอาทิตย์ตกไอติมก็เขาทำเองเหมือนกันนะครับก็ ใช้ได้นะครับถ้าพูดกันตรงๆก็ผมไม่ได้ประทับใจมากแต่รสชาติไม่แย่เลยรสชาติดีนะครับอร่อยดีนะครับ ทานเสร็จแล้วก็เดินเล่นก็มา มัน AnaAnan เนี่ยอยู่ละแวกเดียวกับโรงแรม โมเวนพิกนะอันนี้คือตึกโมเวนพิกครับเราก็ถ่ายตึกตอนเราเดินเล่นชายหาดออกกำลังกายจริงๆต้องเรียกว่าออกกำลังกายเพราะว่าเดินเป็นหลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับก็ได้แสงพระอาทิตย์ยาม เย็นไปถึงยามค่ำนะครับก็ถ่ายเก็บมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ภาพจะกระโดดหน่อยเนาะอันนี้ก็เป็นช่วงของไม่กระโดดหรอกคืออันนี้คือเช้าของวันสุดท้ายที่เราพักที่นี่นะครับก็มาถ่าย ส่วนบริเวณที่เรานั่งทานอาหารคือผมนั่งทานข้างนอกไม่ได้ทานข้างในนะครับเนี่ยโต๊ะเก้าอี้เนี่ยที่เห็น โผล่มานี่แหละคือส่วนที่ผมนั่งอยู่ครับข้างในก็เป็นส่วนที่ไปตักอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับ เหนือขึ้นไปชั้น2ก็เป็นห้องพักของผมเองนะครับ อันนี้ ยังเก็บตรงนี้อยู่รู้สึกว่ามันสวยดีก็เลยเก็บ ถ่ายอีกแล้วนะครับซึ่งจากจุดที่ผมยืนถ่ายภาพเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าเบนเอี้ยวตัวมาทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นส่วนนี้แหละสระว่ายน้ำแล้วก็บาร์น้ำ อันนี้เป็น ห้องนอนผมนี่แหละครับถ่ายห้องพักไม่ใช่ห้องนอน <laughs> ห้องพักผมใช่ไหมถ่ายออกมาแล้วก็เห็นวิวทะเลแล้วก็เห็นสติกเกอร์ที่ติดกระจก ส่วนที่เชื่อมไประเบียงด้วยที่เขียนที่พิมพ์ไว้ว่า AnaAnan ครับ อันนี้วิวนี้ถ่ายจากตัวสะพานข้ามคลอง ภาพก่อนหน้าที่โชว์ให้ดูนี่แหละครับก็เป็นตัวตึก ไล่ไป AnaAnan อยู่แถว จอมเทียนนะครับ ส่วนโรงแรมเพื่อนที่ไปทานเนี่ยอยู่แถวพัทยาเหนือ อันนี้เป็นถ่ายตัวตึกจากสะพานเมื่อสักครู่นี่แหละครับถ้ายืนหันหน้าเข้าตัวตึกเนี่ยก็จะ เห็นว่าตึก AnaAnan เนี่ยเขาก็จะแบบเท่ๆหน่อยเป็นสีดำ นะครับสีดำ ตึกที่เห็นสีดำเนี่ยเป็นตึกของ AnaAnan ที่เราพักอยู่นะครับ ส่วนตึกสีขาวข้างหลัง แล้วก็ถัดไปสูงๆเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นโรงแรม แอมบาสเดอร์นะครับ เช็คเอาท์จาก AnaAnan เนี่ยผมก็เช็คประมาณใกล้ๆเที่ยงนะครับก็ออกมาจะกลับกรุงเทพและก็ ลองหาดูว่าจะแวะร้านไหนดีที่อยู่ ในเส้นทางก็ไปเจอร้านไอติมร้านหนึ่งซึ่ง อยู่ไม่ไกลจาก AnaAnan เท่าไหร่แต่ก็ต้องเข้าซอยนะครับ ถ้าใครเห็นประตูแล้วจำได้ว่าที่ไหนช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่านี่มันคือที่ไหนผมจำไม่ได้จริงๆว่าร้านไอติมร้านเนี้ย คือร้านอะไรนะครับเดี๋ยวให้ดูภาพไปเรื่อยๆถ้าจำได้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับคนอื่นเผื่ออยากไปก็จะได้ไปถูกนะครับอันนี้เป็นส่วนทางเข้าร้านไอติมนี่ครับคือมันค่อนข้างเก๋เลยทีเดียวแหละนะครับ มันมีจุดถ่ายรูปด้วยนะมีจุดถ่ายรูปที่คนชอบถ่ายรูปเดี๋ยวจะเห็นกันภาพท้ายๆนะครับ นี้ส่วนบริเวณก่อนจะขึ้น คือร้านไอติมเนี่ยมันมีเป็น2ชั้นมันคล้ายๆที่จะเอาเขาเรียกอะไรนะคอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์มาวางเรียงกัน นะครับ ชั้นล่างเนี่ยเดินจากประตูเมื่อสักครู่เนี่ยประตูทางเข้ามามันก็จะเห็นเป็นตรงนี้ก่อนคือเราไปเนี่ยมันคือใกล้เที่ยงเนาะมันค่อนข้างร้อนแต่ว่า ถ้าไปช่วงเย็นๆค่ำๆก็น่าจะบรรยากาศดีนะก็มานั่ง เล่นนั่งกินไอติมชิลๆกันนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะมีส่วนให้นั่งเล่นกัน ร้านไอติมเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ส่วนหนึ่งของเป็นไม่แน่ใจว่าโรงแรมหรือคอนโดนะผมคิดว่าอาจจะเป็นคอนโดก็ได้ชื่อมันคุ้นมากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับใครเห็นภาพแล้วคุ้นเนี่ยช่วยโพสต์บอกเพื่อนๆด้วยว่ามันคือโรงแรมร้านไอติมอะไรนะครับ นี่นะครับเป็นชั้น2ของร้านไอติมนะครับเห็นไหมมันจะเป็นคล้ายๆเอาตู้คอนเทนเนอร์มาทำ2 3 4 ตู้เรียงกันเป็นชั้นๆนะครับ ผมยืนอยู่ข้างบนแล้วก็ถ่ายรูปลงมาส่วนที่เป็นนั่งเล่นเป็นกระโจมภาพสุดท้ายเนี่ย นี่คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนแลนด์มาร์คของที่นี่ทุกคนไปก็ต้องไปถ่ายตรงเนี้ยไอ้หน้าต่างเนี้ยคือเป็นหน้าต่างที่แบบ ทุกคนต้องถ่ายรูปอ่ะทุกคนต่อคิวถ่ายรูปเลยนะขนาดไม่ค่อยมีคนนะใครมาก็อยากถ่าย นะครับอย่าลืมนะครับถ้าจำได้ก็ แบ่งปันเพื่อนๆกันว่ามันคือร้านไอศครีมอะไรอันนี้ก็จบและทริปพัทยาที่ไปพักAnaAnanนะครับเอาไว้คลิปต่อไปจะหา ภาพมาเล่าเรื่องให้คุณผู้ชมฟังแล้วกันคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ